สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว วี ไอ พี นะครับ ลาว วี ไอ พี ของวันที่สิบนะครับวันที่สิบ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับลาวก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับ วี ไอ พี นี่ก็จะออกทุกๆวันนะครับเวลา สามทุ่มยี่สิบเก้านาทีนะครับสามทุ่มยี่สิบเก้านาทีนะ ทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะเฮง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 นะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่างๆนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ครบหนึ่งแสนไวๆนะครับ ครบหนึ่งแสนก่อนอายุ สักเจ็ดสิบก็ดี ตอนนี้หลักหกแล้วอีกสิบปี ให้มันได้ก่อนหนึ่งแสนคงจะหลับเลยล่ะ <laughs> ตายตาหลับ <laughs> ก็จะได้โล่จาก YouTube ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ได้เข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะแนวทางก็ตามนี้นะครับอ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับว่า วันนี้มีเลขอะไรให้ท่านลุ้นมั่งนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะ ลาว วี ไอ พี แปดเก้าศูนย์นะครับเน้นที่แปดกับเก้านะครับ เอาเก้าก่อนนะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ สองเก้าเก้าสองสามเก้าเก้าสามสี่เก้าเก้าสี่ห้าเก้าเก้าห้านะครับ ส่วน แปดนะครับก็ หนึ่งแปดแปดหนึ่งสองแปดแปดสองสามแปดแปดสามสี่แปดแปดสี่ห้าแปดแปดห้านะครับอืมประมาณนี้อันนี้ไม่ได้ให้เลขสามตัวนะสองตัวก็ยังไม่รอดเลยอืมแล้วสามตัวเดี๋ยวค่อยๆขยายไป นะครับประมาณนี้ส่วนวิ่งกับลูดนะครับ วิ่งกับลูดนะครับใครชอบลูดชอบวิ่งก็จัดไปนะครับแปดกับเก้านะครับใครชอบศูนย์ก็จัดไปตามนี้เลยครับ ลาว วี ไอ พี ออกสามทุ่มนะครับออกสามทุ่มครึ่งนะครับ สามทุ่มยี่สิบเก้านาทีนี่แหละประมาณนี้ครับ ศูนย์จัดไปนะครับ ใครชอบวิ่งชอบวิ่งก็จัดไปตามนี้แปดกับเก้า เอาตัวกันเอาตัวรองเนี่ยไปพิจารณาก่อนนะตัวรองไปพิจารณาก่อนนะครับประมาณนี้ เก้านะครับ ศูนย์ชื่อ อ่าตามนี้นะครับ ขอเน้นที่เก้าก็แล้วกันอ่า ชอบเน้นตัวเลขเลขที่อืมประมาณนี้ ครับตามนี้นะครับ ลาว วี ไอ พี สามทุ่มยี่สิบเก้านาทีทุกวันทุกวันขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับแนวทางก็ตามนี้ขอ ชนชอบค่อยจัดนะไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ